สวัสดีครับ พบกับผม Magumaron นะครับ กับเกม Panilla Saga นะครับ วันนี้ก็จะอยู่ในคอนเทนต์กิจใหม่ซื้ออะไรดีนะครับ กับกิจกรรมขุดทองครับอ่าเรามาดูกันนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมดักแก่นิดนึงนะครับ มันจะให้เรานะครับอ่าเล่นเกมยิงไข่ไดโนเสาร์นะครับ แบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับอ่าแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ แนะนำว่าพยายามเล่นให้ได้ถึงแต้ม อ่า เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกได้ไหม save save ได้อะ พยายามเล่นให้ได้ถึงแต้ม สองหมื่น นะครับ ถ้าเล่นไม่ถึง สองหมื่น นะครับ ก็ให้เราเอาเพชรถมได้นะครับอ่ะเห็นตรงนี้ไหมครับ เห็นตรงนี้ไหมอ่าตรงนี้เนี่ยมันจะเราสามารถซื้อนะครับเพื่อ แลกลูกบอลสีรุ้งได้นะครับ แล้วไอ้ลูกบอลสีรุ้งเนี่ยมันจะยิง มันจะยิงลูกบอลสีอะไรก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเล่นได้แต้มไม่ถึง สองหมื่น นะครับ แนะนำว่าให้เอาเพชรถมนะครับสัก สองร้อยถึงสามร้อย เพชรนะครับ เพื่อให้แต้มถึง สองหมื่น ในรอบเดียวนะครับ อ่าโอเคนะครับ แล้วก็ค่อยๆเล่นไปนะครับอ่ากิจกรรมนี้นะครับ มันก็เล่นง่ายๆนะครับ อ่าทีนี้นะครับ กิจนี้เนี่ยเราสามารถ ซิกแซกได้แบบนี้นะครับ ทีเนี้ย มันมันจะยิงมันจะยิงถึงตรงตรงที่เส้นมันบอกเสมอนะครับ แบบนี้นะครับป้างนี่ครับเห็นไหมฮะอ่า เราสามารถซิกแซกได้แบบนี้นะครับอ่า นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถเปลี่ยนสีลูกบอลได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับนี่เปลี่ยนสีลูกบอลได้นี่นะครับไม่อยากจะบอกว่าเล่นรอบแรกเนี่ยผมไม่รู้ว่าเปลี่ยนสีลูกบอลได้นะครับ ก็คือ <laughs> ก็คือเล่นแบบโอ้โห เล่นแบบสู้ชีวิตมากนะครับในช่วงแรกนะครับ อ่าวิธีเล่นด่านนี้นะครับ เราจะต้องพยายามอ่ายิงยิงให้มันตกออกมาเยอะที่สุดนะครับเนี่ยครับประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็ยิงให้มันตกไปเรื่อยๆนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงพลาดนะครับ แต่ไม่เป็นไร ครับ ก็ระวังมือสั่นกันนิดนึงนะครับ ระหว่างที่เล่นด่านนี้นะครับ เดี๋ยวจะถ้ามือสั่นแบบผมเมื่อกี้นะครับ สั่นนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าสั่นสั่นเยอะๆเนี่ยเสียหายหลายแสนได้นะครับ อ่าไป อุ้ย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 โอเคไป โอเค ก็เล่นระวังมือสั่นกันนิดนึงนะครับ อ่า ก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมพอก่อนแล้วกันนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ โอ้โอ้โอ้ อ่าอีกสักนิดแล้วกันนะครับ ไหนๆมันก็มาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ มันจะคิดแต้มเรานะครับ เฉพาะตาที่เราได้แต้มเยอะที่สุดเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ แนะนำว่า ให้พยายามถมเพชรนะครับ แค่ตาเดียวนะครับ ตาไหนที่เราจะถมเพชรก็คือถมแค่ตานั้นตาเดียวนะครับ แล้วไม่ถมตาอื่นอีกนะครับ อ่า โอเคนะครับ เกมก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ไอการเล็งนะครับ มันจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้อง อ่า ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ แล้วก็พยายามนะครับ control control ให้มันไม่มีฝั่งไหนยื่นออกมามากเกินไปนะครับ อ่า ให้มัน ให้มัน อ่า อยู่ระดับเท่าๆกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้มันมีสมดุลนะครับ อ่า ให้มันมีสมดุล แล้วก็พยายามยิงให้แบบว่าใช้คำว่าอะไรดีล่ะ ยิงให้มันเปิดทางนะครับ อย่างเช่นเรารู้ว่าอันต่อไปเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็ควรจะยิงให้มันเปิดทางให้สีชมพูเนี่ยสามารถมีที่ลงได้ในตาต่อไปนะครับ ซึ่งตานี้ไม่มีนะครับ ตานี้ไม่มีเนี่ย อีกท่าหนึ่งก็คือยิงสีชมพูไปเลยนะครับ ป้างนะครับ เสร็จแล้วก็ยิงเพื่อจะให้สีชมพูที่มันที่มันไม่ดีนะครับ เพราะว่า เราไม่มีที่ที่ยงยิงนะครับ สามารถแบบว่า เอ่อ ออก ออกพ้นจากมือเราได้ไวนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้โห สีชมพู เกมก็จะเหลี่ยมนิดนึงนะครับ อ่า โอเค ทีนี้นะครับ สมมุติว่ามันมีกรณีนี้นะครับ อ่า มันให้ คือมันมี มันมีสีแดงนะครับ เห็นไหมครับ มันมีสีแดง สองอันอยู่แบบนี้นะครับ ที่มันแบบไม่ติดกันนะครับ เราจะพยายามยิงให้มันเชื่อมกันนะครับ แบบนี้นะครับ ป้างนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเชื่อมกันแบบนี้นะครับ เอ่อ ผมแนะนำนะครับ ให้หาผู้หญิงนะครับ ที่มี ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะครับ มีแฟนนะครับ ลองถามเพื่อนผู้หญิงของคุณดูนะครับ ที่ อายุสัก อ่า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ขึ้นไปนะครับ หรือว่าอาจจะ ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ แม่นางอาจจะเคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะ เอ่อ เซียนเกมนี้มากนะครับ ก็ แนะนำว่าให้ ให้พวกนางเล่นให้ก็ได้นะครับ อ่า สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับ อ่า โอเค เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมยุค เอ่อ เรียกว่ายุค เก้าสิบ ได้เลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ เป็นเกมที่ตอนมันเปิดมาเนี่ยก็ทำให้ผมนอสโตเจียได้พอสมควรเลยนะครับ แต่ก่อนมันเป็นเกมยิงไข่ไดโนเสาร์นะครับ เอ่อ เฮ้ย เกมมันยากมากเลยนะครับ เราจะพยายามไม่ปิดทางตัวเองนะครับ อู้ โอเค เราจะพยายามไม่ติดทางตัวเอง แล้วก็พยายามยิงเชื่อมไปครับ เฮ้อ เดี๋ยวคลิปนี้มันอาจ มัน มันจะเป็น gameplay ที่ยาวนานเกินไปนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะ อีกสักหน่อย เดี๋ยวผมจะ อ่า เดี๋ยวผมก็จะตายแล้วนะครับ อ่า โอเค เพราะฉะนั้น เออ ผม ผมเล่นไปให้จบเลยดีกว่านะครับ อีกสักหน่อยผมก็จะตายแล้วนะครับ อ่า โอเค ซ้ายหรือขวา น่าจะตายแล้วนะครับ อ่า ตายแล้วนะครับ อ่า จริงๆเนี่ยเราควรจะอัดเพชรนะครับ เพราะเมื่อกี้แต้มเราไม่ถึงนะครับ อัดเพชรตั้งแต่สองตาสุดท้ายก่อนที่ที่จะตายนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ถ้าเรา ถ้าเราเก็บแต้มได้ทั้งหมดนะครับ เราจะได้ เราจะได้ทองอยู่ทั้งหมด เดี๋ยวนะครับ อ่า หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน ทองต่อวันนะครับ มีเวลาทั้งหมด เดี๋ยวนะครับ มีเวลาอีเวนต์ทั้งหมด สาม วันนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจนะครับว่าวันต่อมาต่อไปเนี่ยมันจะให้ มันจะให้ทองเท่าไหร่นะครับ แต่เดาว่าน่าจะให้เท่ากันนะครับ สาม วันก็จะได้ สี่หมื่นสองพัน ทองนะครับ สี่หมื่นสองพัน ทองนะครับ สี่หมื่นสองพัน ทองเนี่ย อ่า เดี๋ยวนะครับ ผมกดผิดนะครับ สี่หมื่นสองพัน ทองเนี่ยก็จะแลกตัว อ่า เอส เอส อาร์ ได้หนึ่งตัวนะครับ หรือจะเรียกแลกเป็นตัวแสงมืดก็ได้นะครับ หนึ่งตัวนะครับ หรือจะจะแลกเป็นพวก อ่า ตั๋วสุ่มก็ได้นะครับ แลกเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ สำหรับสาย สายฟรีนะครับ ไอหินเนี่ยก็จำเป็นมากเลยนะครับ หินสองอันนี้นะครับ ก็สามารถแลกได้นะครับ อ่า ถ้าตัวแบกของคุณนะครับ ยังไม่ขึ้นทองนะครับ แล้วคุณใช้โอลิเวอร์หรือออสเวลเป็นตัวแบกนะครับ ผมแนะนำให้แลกโอลิเวอร์ไม่ก็ออสเวลนะครับ อ่า หรืออาจจะเป็นอินกิเมียก็ได้นะครับ อ่า หรือถ้าใครแหวก meta จริงๆนะครับ เล่นเบียวนะครับ แล้วเบียวยังไม่ลุ้งนะครับ อ่า ก็เล่นก็แหวกไปทางเบียวได้นะครับ อ่า แต่ถ้าลุ้งแล้วนะครับ ผมแนะนำว่านะครับ ให้มาซื้อเป็นหินอัพพลังแฝงนะครับ จะดีกว่านะครับ กับผงส้มนะครับ อ่า ของอัพพลังแฝงสามอันนี้นะครับ อ่า ควรซื้อมากๆนะครับ อ่า หรือไม่ก็ซื้ออันนี้นะครับ อ่า ซื้อตั๋วสุ่มนะครับ เพื่อที่ซื้อตั๋วสุ่มทำไม เพื่อที่จะเอาหินอัพพลังแฝงนี่แหละครับ เนี่ยผมว่าพรุ่งนี้นะครับ ผมจะเก็บอันนี้ทีนึงนะครับ แล้วก็อันนี้สองอันนะครับ อ่า เพราะว่าหินอัพพลังแฝงเนี่ยเป็นอะไรที่หาได้ยากมากนะครับ แล้วก็การที่ตัวละครเรานะครับ มีอัพพลังแฝงเนี่ยจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นมากๆนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ กิจนี้เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อหินอัพพลังแฝงนะครับ หรือไม่ก็ซื้อตัวละคร เอส เอส อาร์ ที่คุณอยากได้นะครับ จะเป็นตัวธรรมดาหรือแสงมืดก็ได้เลยนะครับ แต้มจะให้เราประมาณ สี่หมื่นสองพัน แต้มนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะพอให้เราซื้อ เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวนะครับ อ่า หรือไม่ก็ซื้อแสงมืดหนึ่งตัวนะครับ อ่า แล้วก็แต้มจะเหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ก็เอามาถลุงกับพวกนี้ได้นะครับ อ่า ผม ผมก็จะมาถลุงกับพวกนี้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ อ้อ สุดท้ายมัน มันจะมีกิจนี้เนี่ย มันไม่ใช่กิจวิ่งควายขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันมีแรงกิ้งก็จริงนะครับ แต่เราไม่จำเป็นต้องโถมนะครับ เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูของรางวัลนะครับ ของรางวัล ranking เนี่ยมันแค่ทองนะครับเออมันแค่ทองกับกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเเราไม่จำเป็นต้องถมแต้มเลยนะครับ โดยเฉพาะสายฟรีไม่จำเป็นต้องถมแต้มนะครับ ใช้เพชรถึงแค่ สองหมื่น นะครับ แต้มถึงแค่ สองหมื่น ก็หยุดได้แล้วนะครับกิจนี้เนี่ยของรางวัลเนี่ยไม่ได้ทำให้เรามีแต้มแลกของเพิ่มนะครับอ่าอยากได้แต้มแลกของเพิ่มเนี่ยต้องไปเติมเอาเท่านั้นนะครับ สำหรับสายเติมนะครับเราได้ สี่หมื่นสองพัน เพชรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเติม สามพันหกร้อย เนี่ยก็ไม่ได้ช่วยให้คุณให้คุณได้แสงมืดเพิ่มนะครับ ผมว่าถ้าคุณอยากเติมจริงๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้คุณเติม สามสี่เก้า นะครับอ่า เพื่อที่จะได้ตัว เอส เอส อาร์ สองตัวนะครับ ถ้าเติมไม่ถึง สามสี่เก้า ก็อย่าเติมนะครับอ่าไม่ต้องเติมเล่นฟรีไปเลยนะครับ เก็บเงินไว้เติมอย่างอื่นดีกว่านะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คำแนะนำของกิจนี้นะครับ อ่า อ่าอย่าลืมนะครับ เราจะเล่นนะครับให้ถึง สองหมื่น แต้มนะครับ ถ้าไม่ถึง สองหมื่น แต้มเนี่ยเราแบบแต้มมันเฉียดๆนะครับอ่าเราก็อัดแล้วก็อัด เพชรไปเลยนะครับ วันหนึ่งเนี่ยเราจะเล่นได้ประมาณ เดี๋ยวนะครับ เราเล่นฟรีได้กี่ครั้งวะ เราน่าจะเล่นฟรีได้ประมาณ สามสี่ ครั้งนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมหาก่อนมันมันเล่นฟรีตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ อ่านี่นี่ วันหนึ่งเราจะเล่นฟรีได้วันละห้าครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าถ้ารอบไหนนะครับ แต้มมันเฉียด สองหมื่น นะครับ ก็ให้อัดเพชรเลยนะครับอ่ามันจะเสียเพชรประมาณ สองถึงสามร้อย เพชรนะครับ เพื่อให้เรา ได้แต้มถึง สองหมื่น นะครับ โอเคนะครับ ก็ ขอจบการรีวิวกิจกรรมเพียงเท่านี้นะครับ กิจนี้ก็เป็นกิจที่ดีมากนะครับแจก เอส เอส อาร์ ฟรีอีกแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าใครเป็นสายโอลิเวอร์นะครับ คุณสามารถแลก แลกโอลิเวอร์นะครับ จากกิจนี้นะครับอ่า แล้วก็มาแลกโอลิเวอร์จาก กิจนี้ได้ด้วยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นโอลิเวอร์เราก็จะ โอลิเวอร์เราก็จะอ่าตึงได้อย่างไวนะครับ ก็อาจจะขึ้นทองขึ้นรุ้งได้เลยนะครับ ถ้าคุณเล่นสายโอลิเวอร์ก็แนะนำให้จัดโอลิเวอร์ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบการรีวิวกิจกรรมเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ